สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Madame Fit and Firm ช่องที่จะมาคลายทุกข้อสงสัยเรื่องอาหารการกิน สุขภาพและการออกกำลังกายของเราทุกคนนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ เราอยากให้ลองไปฟังตอนที่แล้วกันก่อนนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ยิ่งอดยิ่งอ้วน จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ เพราะมันจะเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญกับสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้เลยค่ะ เอาล่ะ เราขอถามทุกคนหน่อยนะคะ เคยไหมคะ ที่รู้สึกผิดเมื่อหยิบช็อกโกแลตเข้าปากชิ้นหนึ่ง รู้สึกผิดที่เดินผ่านร้านไก่ทอดแล้วอยากกินใจแทบขาด หรือต้องทนกินผักต้ม อกไก่ต้ม จนรู้สึกเบื่ออาหาร ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินแล้ว จนสุดท้ายก็กลับไปกินของเดิมๆ แล้วก็รู้สึกท้อแท้กับการลดน้ำหนักไปในที่สุด ถ้าคำตอบคือ เคย เราขอบอกเลยค่ะ ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะความเชื่อที่ว่ากินคลีนเท่านั้นถึงจะผอม มันคือกับดักที่ทำให้หลายคนท้อแท้ มันทำให้การลดน้ำหนักกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ น่ากลัว และต้องทนทุกข์ทรมาน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่มาพร้อมกับการตลาด เป็นเทรนด์ที่ทำให้คนเข้าใจผิด แต่ถ้าเราเข้าใจความจริง เราจะพบว่าการลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน สามารถทำได้โดยไม่ต้องกินคลีน 100% ก็ได้ค่ะ ในตอนนี้เราจะมาเปิดโปงความเข้าใจผิดนี้กันค่ะ เราจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับการกินอาหารที่เหมาะสมกับตัวเอง ที่จะทำให้คุณมีความสุขกับการกิน ไม่ต้องรู้สึกผิด และที่สำคัญที่สุด คือดีต่อหุ่นและดีต่อใจในระยะยาวค่ะ พร้อมหรือยังคะ ที่จะออกเดินทางสู่โลกใบใหม่ของการกิน โลกที่การลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่เป็นเรื่องที่สนุกและมีความสุข ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราทิ้งปมไว้ก่อนหน้านี้ กินคลีนเท่านั้นถึงจะผอม จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ ตอนนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ และเปิดเผยความจริงที่อาจจะทำให้คุณต้องประหลาดใจกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความเข้าใจคำว่ากินคลีนกันใหม่ก่อนนะคะ ในอุดมคติการกินคลีน หมายถึงการกินอาหารในรูปแบบที่ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด ปรุงแต่งน้อยที่สุด ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี ไม่มีสารกันบูด ไม่ใส่สารปรุงรส ไม่ใช้น้ำตาลขัดสี ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ได้ทั้งหมด มันก็ดีต่อสุขภาพของเราแน่นอนค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใจคำว่ากินคลีนแบบนั้น แต่กลับมองว่าอาหารที่ดูดีต่อสุขภาพ คืออาหารคลีน และมันจะทำให้ผอมได้แบบอัตโนมัติ เราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ ลองคุณนึกภาพถึงเมนูยอดฮิตอย่างสลัดอกไก่ที่ราดด้วยน้ำสลัดครีม หรือข้าวกล้องที่หุงกับอกไก่ต้มและผักลวก ซึ่งฟังดูคลีนมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว น้ำสลัดครีมที่เราคิดว่ากินกับผักแล้วไม่อ้วน มันอาจจะมีแคลอรี่สูงกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่าตัว และที่สำคัญแม้กระทั่งอาหารคลีนที่ถูกแปรรูป เช่น เบเกอรี่คลีน น้ำผลไม้คลีน หรือแม้กระทั่งอกไก่ที่แปรรูป พวกนี้ก็ยังคงมีแคลอรี่ มีน้ำตาล และมีโซเดียมซ่อนอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าเรากินในปริมาณที่มากเกินไป มันก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นแก่นแท้ของการลดน้ำหนักที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอาหารนั้นคลีนหรือไม่คลีน แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเรียกว่า Calorie Deficit หรือการใช้พลังงานให้มากกว่าการได้รับ และ Macronutrients หรือสารอาหารหลักที่ครบถ้วน นั่นก็คือ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และวิตามินค่ะ ลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณกินอกไก่ต้ม ผักต้ม ที่ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว กินไปแบบไม่มีความสุข กินไปแบบไม่มีแรงบันดาลใจ กินไปแบบทรมาน สุดท้ายคุณก็อาจจะหันกลับไปกินขนมหวาน กินของทอด กินของที่อร่อยถูกปาก แต่มีแคลอรี่สูง เพราะร่างกายและจิตใจมันโหยหา แล้วการลดน้ำหนักในครั้งนั้นก็จะล้มเหลวในที่สุด ดังนั้นเราจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะคะ การกินคลีนไม่ได้ทำให้คุณผอมเสมอไป แต่การกินอาหารที่เหมาะสมกับปริมาณพลังงานที่ร่างกายต้องการ และมีสารอาหารที่ครบถ้วนต่างหากค่ะ ที่จะทำให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน ไม่ต้องทนฝืน ไม่ต้องทนรู้สึกผิด ไม่ต้องทรมาน เพราะการลดน้ำหนักที่ยั่งยืน คือการที่เราสามารถมีความสุขกับอาหารที่เรากินได้ในทุกๆวันค่ะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้รู้ว่าการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอาหารนั้นคลีนหรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับปริมาณพลังงานอาหารและสารอาหารที่ครบถ้วน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาหาทางสายกลางที่ดีที่สุดสำหรับการกินอาหารของเรากันค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนสามารถกินอาหารที่อร่อย มีความสุข และยังคงไปถึงเป้าหมายการลดน้ำหนักได้ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนวิธีคิดและมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนค่ะ เราจะสรุปแนวทางให้ฟังเป็นข้อๆเลยนะคะ รับรองว่าทำตามได้ง่ายๆแน่นอนค่ะ ข้อที่ 1 ใช้หลักการ 80/20 ในการกิน กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ 80% ของมื้ออาหารทั้งหมด เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างเต็มที่ และให้ตัวเองได้รางวัล 20% ด้วยการกินอาหารที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุก พิซซ่า หรือของหวานที่เราอยากกินมานาน การทำแบบนี้จะช่วยให้เราไม่รู้สึกอึดอัด และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวค่ะ ที่สำคัญมันยังช่วยลดโอกาสในการที่เราจะตะบะแตก แล้วกลับไปกินแหลกจนควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 2 อ่านฉลากโภชนาการให้เป็น ถ้าเราอยากควบคุมปริมาณแคลอรี่ การอ่านฉลากโภชนาการถือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ให้คุณลองสังเกตที่ข้อมูลพลังงานทั้งหมด และปริมาณน้ำตาล รวมไปถึงโซเดียม การที่เรามีความรู้ในส่วนนี้จะช่วยให้เราเลือกซื้ออาหารได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น และทำให้การควบคุมน้ำหนักเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 ทำอาหารกินเองบ้าง เพื่อควบคุมส่วนผสมและปริมาณ การทำอาหารกินเองจะทำให้เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างละเอียด ทั้งชนิดของวัตถุดิบ ปริมาณน้ำมัน น้ำตาล และเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ และที่สำคัญ การทำอาหารกินเองยังช่วยให้เราสนุกกับการกินมากขึ้นด้วยค่ะ การลดน้ำหนักที่ดีไม่ใช่การงดอาหาร แต่คือการกินให้ครบ ให้สมดุล เน้นการกินโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้อง มันฝรั่ง ขนมปังโฮลวีต เพื่อให้อิ่มนาน และอย่าลืมไขมันดีจากปลา ถั่ว อะโวคาโด เพราะไขมันไม่ได้ทำให้อ้วนเสมอไป แต่ถ้าเรากินเกิน มันก็จะส่งผลกระทบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปกันนะคะ ข้อที่ 5 ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเอง การลดน้ำหนักเป็นเรื่องของมาราธอน ไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร ถ้าวันนี้คุณกินของหวานไป ก็ไม่ต้องรู้สึกผิด เริ่มใหม่ในมื้อถัดไปได้เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมาจากการสร้างนิสัยใหม่ๆทีละนิด ไม่ใช่การหักดิบในทันที จำไว้เสมอนะคะ การกินอาหารที่มีความสุข คือการที่เราได้กินของที่เราชอบในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่การอด การฝืน หรือการทรมานตัวเอง เป็นไงกันบ้างคะทุกคน เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของหัวข้อของวันนี้กันแล้วนะคะ จากเรื่องราวที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถาม การคลี่คลายปม และการให้แนวทางปฏิบัติ เราหวังว่าทุกคนจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะว่า การลดน้ำหนักอย่างมีความสุขและยั่งยืน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกินคลีน 100% ค่ะ แก่นแท้ของเรื่องนี้ก็คือ การลดน้ำหนักที่ได้ผลจริง คือการที่เราได้กินอาหารที่สมดุล และมีปริมาณแคลอรี่ที่เหมาะสมกับร่างกาย และมีสารอาหารหลักครบถ้วน โดยที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน หรือรู้สึกผิดกับอาหารที่เรากินค่ะ เราอยากให้ทุกคนมองว่าการลดน้ำหนักเป็นการเดินทาง ไม่ใช่การลงโทษ เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ร่างกายตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหาร ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ความเครียด หรือความโหยหา การที่เราได้กินอาหารที่หลากหลาย ได้ใช้ชีวิตตามปกติ ในขณะที่น้ำหนักลดลงอย่างช้าๆ แต่ยั่งยืน มันดีกว่าการที่น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายเราก็กลับมาอ้วนหนักกว่าเดิม เพราะเราทนกับวิธีนั้นๆไม่ได้ จริงไหมคะ อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆ มาเป็นกำแพงขวางกั้นเป้าหมายในการลดน้ำหนักของคุณ อย่าให้คำว่ากินคลีนที่ถูกตีความผิดไป มาทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ และกลับไปสู่วงจรเดิมๆ แต่จงใช้ความรู้นี้เป็นเข็มทิศนำทาง ให้คุณได้กินอาหารที่อร่อย หลากหลาย และมีความสุขกับมันในทุกๆวัน เพราะร่างกายของเราควรได้รับสิ่งดีๆ และมีความสุขจากการกินที่มันควรจะเป็นไปค่ะ เราอยากให้ทุกคนจำไว้เสมอนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยในแต่ละวัน จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว เริ่มจากวันนี้เลือกกินสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ 80% และให้รางวัลตัวเอง 20% อ่านฉลากให้เป็น ทำอาหารกินเองบ้าง และที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเอง และมีความสุขกับทุกมื้ออาหารค่ะ